คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหก กันยาหกสี่นะครับ มนุษย์ ล่าฝันนะครับ มนุษย์ล่าฝันนะครับให้บนมานะครับ แนวทางบนตรงๆนะครับ ให้มานะครับสี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดแปด แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดแปด สี่เจ็ดสอง สี่เจ็ดแปด แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดแปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับมนุษย์ล่าฝันนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหก กันยาหกสี่นะครับซุ้มกอกิตตินะครับ ซุ้มกอกิตตินะครับ ให้ล่างมานะครับ หลักสิบนะครับ ให้หลักห้า หลักหก หลักแปดหลักเก้าหลักหนึ่งหลักสาม ให้หลักห้าหลักหกหลักแปดหลักเก้าหลักหนึ่งหลักสามนะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ ให้หลักเก้า หลักศูนย์หลักสามหลักสี่ หลักเก้าหลักศูนย์หลักสามหลักสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับซุ้มก่อกิตตินะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกกันยาหกสี่นี้นะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ บนนะครับ ให้มานะครับเก้าสามแปด เก้าสามแปด เก้าสามแปด สองตัวบนนะครับ เก้าสาม เก้าแปด สามแปด เก้าสาม เก้าแปด สามแปด เก้าสาม เก้าแปด สามแปดนะครับ ล่างนะครับ ห้าแปด หนึ่งแปด สี่แปด สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด หนึ่งแปด สี่แปด สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง ห้าสี่นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับบนล่างนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณ การนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสิบหกกันยาหกสี่นี้นะครับชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดนี้ก็รวยๆเฮงๆกันทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับ กราบสวัสดีครับ